คนกินจะสองวันนะ
ไปไป
ในเลือดสิบแปดเควะ หายไปไหนวะ
แล้วพี่
นี่ก่อน
มาแล้ว
เขาที่เอาบัฟบัฟปิโกะเอาตัว
โอ้ยแหลก
โอ้ยแรงว่ะแรงว่ะเขาที่แรงว่ะ
ใครวะ
โอ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกเลยเหี้ย <coughs> จัด
โอ้ยโดน
เฮ้ยอารินยาเต็มอยู่ปะเนี่ย
อืมเต็มเต็ม
ปาน้ำเงินมาปาน้ำเงินมา มาเกากี้บัฟปิโกะไป บัฟปิโกะเข้าไป
บายบาย ท้องละ
ปัน
น้องอรินยาเต็มอยู่เลยปะ ตีไม่ตาย
ได้
ไม่รู้อ่ะ
เออเฮียลืมกดกล่อง
ล็อกแล้วล็อก
ตายอะเขาที่
ใจคอดคอด
มาละมาละ
ตายแล้ว
หนีแล้ว
ทวนในบ้านเหรอ
ล็อกแล้วล็อกแล้วน่าจะวิ่งเข้าบ้านแต่ผมล็อกไว้
โอ้โหตรงไปแตกตายไป ไปเรียน
เฮ้ยเฮียตีอรินไม่เข้าเลย
เอ้า เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ผมก็ไม่เข้าอ่ะ
อืม
แต่ก็ตายอยู่ดีอ่ะ
ล็อกแล้ว
มันกดยา
เต็มก็ตายได้
น่าจะกดทิปมามั้งดูทรง
มอง มองหลาไปไหน มองหลาไปไหน
เข้าบ้าน
เข้าบ้านเหรอวิ่งเข้าบ้านแล้วเหรอ
อืม
นั่นแหละ
เฮียบีเฮียนี่ก็ตีหมอไม่ตาย
เนี่ยมาตีไก่ที่
ตีปั้นเดี๋ยวมา ตีปั้นเดี๋ยวมาตีปั้นรอ
ปั้นใหญ่เลยมั้ยเนี่ย
<laughs>
อืม
อยาก
ลองมาล่ะ
เนี่ย ลองได้นะอยากหมดแล้ว
ได้เลยไปครับ
แต่คะแนนจะน้อย
ในน้อยผมก็หมด แน่
กดอะไร
น้อยนะ
กดกดล็อกมาตีปั้นคุ้มไหมเนี่ย
ตีแล้ว ตีเลี้ยงก็ได้
เอามัน
อ้าวเฮียยาหมด
ตีปั้นใหญ่เลยเหรอทุกวันนี้
ไปไปไปในบ้านมันดีกว่า
เอออ่านมาในบ้านดีกว่าไป
ไป
ดีแล้ว
เร่งแดงอยู่
มี ไม่สนุกเลย
อ้าวโดนอะไรตายวะ
เออโดนโนโฮตีตายเลยกูอ๋อแดงหมด
โอ้ได้ตีแค่สามตัวเองวะเนี่ย บ้างแล้วได้
ตายผมตายโอ้โห ส่วนปั๊มอยู่นี่หว่า เอาทำแดงที่บ้านกันนะ
มีกดคัมภีร์ด้วยนะเนี่ย
กดผมก็ไม่กด
เซียนสามบูรพามีคนปะ <laughs> รับเซตไปรับเซตมาไม่เห็นมีคนเห็นเขาบอกเซียนสามใช้เซตเซียนสองกันเหมือนมันไม่มีตั๋ว ไม่มีตั๋วดี
ตัวเพิ่งออกอะ
อืม
มีเพิ่งออก
เซตเอาเรื่องอยู่นะเซตโนโฮอ่ะ ยี่สิบเคอ่ะคำว่าคอมเมนต์อ่ะ
โอ้โหตีไม่เข้าเลยโน
ผมเล่นแดงที่บ้านแบบ
อืมเรื่องแดงอยู่บ้าน
ตบเตียงก็สู้เป็นก่อนอ่ะมาดิ เฮ้ยสี่หมื่นเลย มาคนตกใจเลย
มาแล้วมาแล้ว <coughs> ฆ่ามันปัก
โดนมุดโจไปเฉย
อืมนาโนโฮมาแล้ว
น้องดิ น้องดิน้องดิ
ดีอยู่
เราตายเลย
มุ้ยปาโนออกด้วยทำไม
โอ้โหตายด้วยกันเลยว่ะ ไม่ได้คิวเลยไม่มีคนตี
เอ้ย ปาโนออก
จะ พอไปไปล้างยาปุ๊บไม่กล้ามาลงเลย
แล้วเพราะว่า
พอพอไม่เต็มก็บางเลยอะ
ไม่มียาไม่กล้าลงเลย
บองอะ พอไม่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 เต็มก็บาง ทำไม
โอ้แม่งขยันวิ่งตีตีไก่เลยว่าธรรมะเนี่ย
<laughs>
อืม
ตอนแรกคุณแปดนะใครบอกอะไร
ไหน เรามีห้าสีก่อนเดี๋ยวผมไปเล่นด้วย
บอกมันไม่ต้องหาสีก็ได้มั้งกำจัดก็ได้
อืมกำจัดไหวเปล่าถ้าไม่ไหวอ่ะ รอก่อนงั้นนะ
มันคงไม่มาสายหรอกผมว่าโดนด่าชิบหาย
อืมมันน่าจะหลังหลังรวมเซิร์ฟอีกทีหนึ่งมั้ง
ห้าสี ผมว่ามันไม่เอามาแล้ว
<laughs>
มันโดนด่า
โอ้มา
บางบางทีก็โดนด่าบางทีก็ไม่โดนด่า
เดี๋ยวก็เอามาเลย
เอาใจคนเล่นไม่ทันอะเตรียมอะ เดี๋ยวคนถามหาเดี๋ยวคนไม่ถามหาเนี่ย
มัน สายสายวีบสายวีบมันไม่ไม่ได้ทำยาให้มัน
อืมมันไปไปเน้นให้ให้อะไรอะ
มัน ใช่เน้นแต่นูนินอ่ะ
ให้นินให้นินนูเออ อืมตาย ทำไมกูกดกำจัดกูไม่บางเท่ามึงเลยวะ
แค่ช็อกก็เอื้อแล้ว
โห
แค่ช็อกอะ
ช็อกมันบวกอะไรโจมตียี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเออ
ช็อกก็เอื้อให้นูนินแล้ว
ค่าโจมตีนี่มันไม่เกี่ยวกับวิชาใช่ปะ
มันก็มีส่วนนะแต่ว่ามันไม่ ไม่บวก ดีเท่านูนินอะ
อืม
มันแบบนี้
อืม
ไหนที่แปด
เข้าบ้านเฉย
เข้าบ้านเฉยเลย
มันกำจัดไม่สู้
ทำไมใจมันไม่สู้เลยวะ
กำจัดมึงแค่กดกำจัดไม่สู้เลยเหรอกูกดกำจัดทุกรอบมึงกูยังสู้มึงเลยยาเต็มอะ
เออ
เออ
อะไรวะ แล้วผมทำแดงอยู่บ้านเหรอ หมอมีไหมหรอวะ
ใจมันไม่สู้เลยวะ
ต้องคลิปคลิปคลิปต้องเข้าแล้ว
<laughs>
เพลงมันก็น่าใจสู้หรือเปล่า
ต่อให้แล้วนะต่อให้แล้วนะ
แล้วเอากำจัดไปตบมันทุกวอลอะสามสี่วอลอะ
พูดจริงนี่ เออ
ไปตบกดเต็มก็น่าจะ
แน่แน่นั่นนั่น
<coughs> น่าจะแผ่วๆแล้ว
เดี๋ยวตีข้างหลังนะ แล้วก็แผ่ว
แดงหมด
นั่นสองหมื่นสี่ตายไป
โอ้ยคุกกี้คุกกี้
แผ่ว รับมาให้ไหนก็พี่
เน็ต เน็ตโทรศัพท์ไปละ มา
โอ้ยตาย
โดนแล้วเนี่ย
กลุ่มแพนด้าผมมีปีกด้วย
บั๊กเลยดิ ตัวมันวิ่งเข้าบ้านไป
ผมทำแดงอยู่บ้านไปดิ
<coughs> ส่วนมันเข้าไปนะมันไม่ได้กดยาหรอกมันมียาเซตดี ไปฆ่ามันกันฟาร์ม
ไปมามามาแล้ว
เอาคนดีไปนะ แม่ยิงแรงนะสี่พันเลยขนาดกดเยอะเนี่ย
ทันเฟสเลย
เห็น
ตาย
มันบางกับผมปะ
น่าเล่นเซตดีเหมือนกันนะ
<laughs> มันบางกับผมปะมันจึงกำจัดเนี่ยไอ้บองอะมันยังพอยืนไหวไหมบางทีอะ หรือมันมันไม่โดนลุมตีวะ
ไม่มีตัว damage บอก
อืม
ตาย
โดนลุมแป๊บเดียวมันตายแล้วอะ
เอ้าอะไร คืออะไร
มันเลือดหายไปไหนวะ มันมาเกิดข้างหน้าแล้วนะ
ตายแทนเหรอ
<laughs>
ตายแทนนะบางที
อ๋อ หมอบเฉย บอกแล้วมันแจ๋วแต่ปากแต่เซียนสองแล้ว skill มันยังไม่ได้ skill มันยังไม่ได้ ไม่งั้นมันจะหนีผมมาทำไม
เออ
<laughs>
เนี่ยอะไรนะอะไรคืออะไรคืออะไรผู้บ้านผมสี่คนยังสู้เลย
จ้า เออแป๊บนึง ยี่ห้าอีกห้าทีจบแล้วเนี่ย
ตีวะ
สี่คนกำจัดยังสู้เลยผู้บ้าน
จ้า
เสียงสวรรค์หรือเปล่า
มนุษย์มนุษย์เมน มนุษย์เมนมนุษย์เมน มนุษย์เมนก็ต้องต้องต้องคราฟอย่างเดียว
เบื่อเบื่อผู้หญิงนี่ถ้าไม่เข้าใจอะ
<laughs>
โคตรเบื่อเลย
ต้องคราฟอย่างเดียวนะ
อืม
ยาวเขาแหละ
ให้เล่นเกมเถอะบอกโอ้สองทุ่มก็รู้อยู่
เหมือนกันแล้วเนี่ย ดีนะที่ไปเข้าเวรอ่ะ
อืม
ไม่ ไม่ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ เป็นเหมือนกันหมดนะ
ทุกคนเป็นเหมือนกัน
เออ
อันนี้ปรึกษาปัญหาชีวิตกันหรือเปล่าเนี่ย
ครับครับ <laughs> เศร้านะบางทีอ่ะ
อืม
เราสวดไม่ได้นะคราฟอย่างเดียว
เอามันเอามันเอามัน เออ
เออเออยิงไม่เข้าเลยน้องอลิน
ยืนยันกันอยู่
อ๋อยิงไม่ยิงอ่ะ เอาหายไปไหนวะ
มันเข้าไปนะกระบี่อ่ะ ไม่ทันมัน
เอา
มันมันหลอกไป
ตายตายตาย เมื่อกี้ยาเตรียมก่อนวะที่ผมตายเนี่ย
น่าจะพลิก
ใช่ปะ
หรือไม่ก็ไม่เต็ม
จะอะไรก็อะไรมาเถอะ อย่ากดอะไรมึงก็มาเถอะ ใครมาก็มาเถอะจังหวะเนี้ย
นัดนัดย้ายคุมยังไง
ฮะ
ย้ายคุมยัง
อ๋อย้ายย้ายละ
เออ
หมกสิบแล้วนะใส่คุมอะไรสรุป
ย้ายมาใส่แพนด้าละ
<laughs> สายน่ารักสายน่ารักไปอีกถ้าแพนด้ามันเปลี่ยนทรงผมนี่มันจะคุมหมวกปะ
จะรีบไปไหนหมดเนี่ย
แบบหมวกมันถอดหลังปะ
ไม่อะถ้าเปลี่ยนผมมันก็ เป็นผมเนี่ย
ใส่ ใส่สำนักเดียว
ผมชอบคุมไงใส่คู่หมอมันน่ารักเนี่ย
เราคุมเป็นเอกลักษณ์ของเรา
น่าจะตอนแรกเราจะย้ายใส่หมวกสิบใส่มังกรแต่ว่าต้องเสียดายราคาแม่งตกเลย
ไปว่างละ
อ๋อ
อืมมังกรดำอะ
ผมรักพ่อน่าจะสวยอ่ะ
สมมติ
เออมันอยากได้รักพ่อมากเลยแต่ไม่อยากสุ่มอะอยากรับอะตัวสองร้อยมีขายปะ
อยาก อยากได้สักเท่าไหร่
<laughs> สักตีหนึ่งอะอยากได้ตีหนึ่งอะ
ผมก็ว่าทั้งชายทั้งหญิงนะ
เออเออ โ
แต่ไม่น่าจะออกง่าย
กี่มาแล้ว
หถ้ามันออกถ้ามันออกง่ายมันคงมาขายกันแล้ว
ขนาดนั้นนะพูดถึง
ใช่
ไอ้
ใครจะไปเปิดอะสิบตัวออกหนึ่งตัวก็ก็เจ๊งมือเหมือนกันนะ
<laughs>
ใช่ปะล่ะ
โอเค
ผมไปเปิดมาสองตัว
แล้วก็
อ่ะเอามา
ได้มวยกับอินซีมา
มาดิมาดิหนึ่งหนึ่งอะอยากหนึ่งหนึ่งเหรอเนี่ยยาเท่าหนึ่งหนึ่งก็ล่วงเหมือนกันนะ
ตายโอ้โหสองพันสี่ อืม
กดเต็มมาตีกูหนึ่งหนึ่งตายทำมาเป็นขิง
น่าเบื่อป่ะ
มาดิมาดิมาหนึ่งหนึ่งดิมาดิมาดิ ดิตายแล้วมึง
เอาไปไหมหนึ่งหนึ่งกันดิ
ตายแล้วตายเลย สามนาที
เอ้าไอ้เหี้ยตายไปแล้วมึงแช่ไว้ได้ยังไง
มาแล้วมาแล้วเป็ดเป็ด
<laughs> ยิงทันกวางผมยิงมันตายไปแล้วไม่แช่ผมได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้
เย็น
มันมันบางทีมันกด skill ไว้อะ
มันวิ่งเกี่ยวของปอ
บางทีมันกด skill ไว้นะ
งงเลย
<laughs>
อะไรเนี่ยยังไม่มาไม่ถึงสำนักอ่ะ
มือมือมันกำลังจะมือมันกำลังจะกำลังจะไล่ไงแล้วมันตายอ่ะมันก็จะแข็งใช่ปะ
อืม ตายก่อนคนพิษบาดแผลไม่ไหว
สวยว่ะแต่สำนักเรียน
สวยนะหมัดอะ <coughs> มันหนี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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาวิ่งวิ่งหนี
หนีหนีหนี
วิ่งแก๊กหนีว่ะ
โคตรบางเฮียนึกว่ากระดาษ
เออ
นุ่มนิ่มเหมือนนุ่นเลยนะมึงเนี่ย
เฮ้ยไอ้เฮียนินเฮียนี่เขามาเขามาได้ไงเนี่ยมันเข้ามาได้ยังไงเนี่ยไอ้สัตว์
มันวิ่ง <laughs> วิ่งกันเบื่อป่ะไอ้เกิดมาแล้ววิ่งเกิดมาแล้ววิ่งเนี่ย
ไอ้มาซิกแซกแล้วนะเอ็น
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
เอ็น
ล็อกแล้วล็อกแล้วโอ้ยแม่งเพิ่งเกิดอ่ะปานโนออกอ่ะเสียดายจัด
เออ
มันเพิ่งเกิด
อืม
จริงเลย
อ้าวตายละ คืออะไรเนี่ย
ปานโนออกแบบออกดีนะแต่แม่งไอ้นี่ว่ะ
มาสี่คนกูยังสู้เลย
วิ่งไปไหนกันเรา
เอ้าอะไรเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ย
จะวิ่งได้จับวันเนี้ย
วันนี้เจ็ดประจันบานมาครบไหม ไม่เอาเลย
<laughs> เมื่อวานนี้ก็เกือบแพ้ ได้ลงคลิปไป
เออผมไปแค่สี่คนนะเมื่อวานผมยังสู้เลย
อืม
นี่อะไรเนี่ยวิ่งหนีเบื่อ
โอ้ย
วิ่งไกลแล้วล่าสุด
จบแหละ <laughs> โคตรแผ่วเลย
อะไรกัน
ไม่เข้มเลยเว้ย
ไม่เหมือนอย่างที่พูดไว้เลย
เออ